จิหล่อเป็นพ่อจินายว่าสิตาย จินายตายก่อนหั้นแหละ แต่ว่า คีบขึ้นเนาะพี่น้อง ลวกบ่เปื่อยคัก สาวแหล่บ่มักเปื่อยคักปานใดเนาะ ใส่หมากนาวเด้อพี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง หมากหุ่ง หมากหุ่งเฮาบ่หลายเด้อ สาวแหล่เอาหน่วยน้อยตะกี้ บ่ขอนำใหญ่เข็ม คิดว่าสิแดงคักแฮงเลยพี่น้อง อร่อยปากลำบากตูดงานนี้ กระเพาะถามหาแน่นอน นี่
สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ทักทายสวัสดีฮอบเที่ยงเนาะ โอ้ มื้อนี้ฝนเซาตกเนาะพี่น้อง แดดออกแหมๆเนาะ แดดหาก็ออกมื้อนี้ แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นไปเข้าป่าเนาะ กับทีมงานเพิ่น สาวแหล่บ่ได้ไปนำเนาะ สาวแหล่พาสาวดีมไปตลาดมาเนาะพี่น้อง ก็เลยได้ซื้อผักก้านจองเนาะพี่น้อง มาลวกกินกับตำเนาะ เฮามันสายตำอยู่แล้วเนาะ เฮามักกินตำเนาะพี่น้อง ก็เลยซื้อมาไว้ลวกกินกับตำเนาะ มื้อนี้สาวแหล่ก็สิพาพี่น้องมาเข้าครัวเนาะ ตำหมากหุ่งนี่ สาวแหล่ผ่านเปลือกเรียบร้อยเนาะ มีข้าวปุ้นนำเนาะ ซื้อข้าวปุ้นมาไว้แล้ว ส่วนแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นส้อมหน่อไม้พี่น้อง งานนี้เพิ่นมักไปหาหน่อไม้พี่น้อง ไปหามาแล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็ปอกใส่ถุงยางไว้ เข้าตู้เย็นไว้กินกับแจ่วเนาะ <laughs> กินคู่มื้อหน่อไม้ต้มนะพี่น้อง หน้าจนสิแหลมคือหน่อไม้ละ บ่จักเป็ดจักไก่หุมอะพี่น้อง แม่ใหญ่ป๊อกส้อมหน่อไม้ โอ้แม่ มันเข้ากินห้ำเป็ดเบิดไก่นะ
กินหมดนะ
เป็ดเหลือเห็นตัวเดียวไปซะวะ เอ้ย แดดกะแฮงเนาะ แม่ใหญ่ป๊อกส้อมหน่อไม้ หน่อไม้ไล่พี่น้อง ต้ม
เอาหน่อน้อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง
นั่นนี่
หน่อไม้ไล่
ก็ได้กินบาดหนึ่ง
พอได้กินกับจุกับแจ่ว หากินตามบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย ฤดูของหน่อไม้ก็กินแต่หน่อไม้
ตลาดนัดจินายครับ
จินายพร้อมบ่ จะได้จินาย
นี่ของ
ป้าเวิร์นก็ไปบ่ ผักบักหุ่งเนาะ แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นส้อมหน่อไม้พี่น้อง สาวแหล่สิมาผักบักหุ่งจ้ะ หมากหุ่งขอเอานำแม่ใหญ่เข็มเนาะ กกในสวนเฮือนเพิ่น หลายๆ เพิ่นว่าอยากเอามาตำเด้อ สาวแหล่ก็เลยไปขอเอา บักหุ่ง เก็บจากกกสดๆ กรอบๆ จัมโบ้ยังไปไสพี่น้อง มันใส่ไปหาหมู่ไป เสียงรถเขาเจ้ามาแต่ตลาด ช่วงนี้กินแต่หน่อไม้กับแจ่วพี่น้อง หน้าจะสิแหลมคือหน่อไม้ เสียงรถเขาเจ้ามาแต่ตลาด มาส่งแม่ใหญ่เลิศจ้ะ มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ซอยเอาเด้อพี่น้อง แดดแหมแฮงเลยมื้อนี้ คือสิเบิดฝนแล้วเนาะ แดดจั่งออกค่ะพี่น้อง มันมาบาดเดียวแหมบ่ว่า ผัก โดนแล้วบ่ได้ตำพี่น้อง ซุมน้องครีมก็จักไปทางใด มิดจีหลี แม่ใหญ่เลิศมาแต่ตลาดเนาะ มันมาแต่ขายข้าวโพด มันบ่ายโมงแล้ว เที่ยง บ่ายโมงหนึ่งแล้ว นี่พี่น้อง ผักเรียบร้อยนะ ได้หน่อยหนึ่ง หมากหุ่งมันบางเนาะ หน่วยน้อยๆ เฮาสิไปตำแกล้มกับข้าวปุ้นพร้อมเนาะ ก่อนสิไปผักหมากหุ่ง สาวแหล่ก็ดังไฟค้างหม้อไว้เนาะพี่น้อง สิลวกผักก้านจองเฮา ผักก้านจองลวกเบิดเลยพี่น้อง เมื่อกี้มาเบิดเฮาก็เอาใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้เนาะ ซื้อมัดหนึ่ง 10 พัน ทีมงานนะโทรมาบอกว่า เอาไปตำอยู่เฮือนนะ ส่วนนะคนจั่งหลาย สาวแหล่สิลวกผักก่อนเนาะ แล้วสิเอาไปตำอยู่พุ้น เพราะว่าหมากหุ่งสาวแหล่ก็ผักเรียบร้อยเนาะ มีแต่สิเอาไปตำอยู่พุ้น กินกันหลายๆ คนมันจั่งแซ่บเนาะพี่น้อง ควัน ส่วนแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นสิต้มหน่อไม้ มาเบิ่ง จีนาย จีโปมของแม่ใหญ่ป๊อก ก็มีตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เพิ่นไปขุดมา จินายเป็นพอจิรอบ่ <laughs> ว่าสิตายจินายตายก่อน จิรอเป็นพอจินาย ว่าสิตายจินายตายก่อนนะจ๊ะ นี่ บ้านสะแหล่เอิ้นจิรอเนาะ บ้านสะแหล่เอิ้นอันจินาย บางบ้านก็เอิ้นจิรอ บางบ้านก็เอิ้นจิโปม โตดำๆ นะบ้านสะแหล่เอิ้นจิรอ โตแบบนี้นะบ้านสะแหล่เอิ้นจินาย แต่ละบ้านก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ บางบ้านก็เอิ้นแบบเดียว บ่อยากถามแม่ยายป๊อก เพิ่นยังกำลังใช้สมาธินับจินาย เพิ่นว่าสิได้จักโต ฮอดอยู่บ่ 100 ได้ทั้งหน่อไม้ ได้ทั้งจินาย นักฮ้องใต้ดินได้หยังพี่น้องเอ้ย นักฮ้องใต้ดิน คีบขึ้นเนาะพี่น้อง ลวกบ่เปื่อยคัก สะแหล่บ่มักเปื่อยคักปานใดเนาะ นี่ ลวกผักก้านจองเนาะ ตำเด้อพี่น้อง ย้ายครัวแล้วเด้อ หลังจากที่ว่าเฮาลวกผัก ผักหมากหุ่งเรียบร้อยแล้ว สิตำใส่หมากพริก เอาเผ็ดๆ มา ใส่หมากพริกแห้งนำเนาะ ใส่ทั้งหมากพริกแห้ง หมากพริกแดง พี่น้อง พริกดิบ ตำพริกแห้ง ใส่แต่หมากพริกแห้ง พอแห้งแล้วนะ มาซูม นี่ก็ใส่พริกแดง นี่พี่น้อง ใส่แป้งนัว ใส่ไปเลย มักนัวก็ใส่หลาย น้ำตาล โอ้ย บ่ล้ม คูอึดลงพอแห้งแล้ว เพิ่มความหวานใส่แป้งนัวอีก กินนัวเด้อพี่น้อง รสจัด อย่าไปเฮียนสูตรเด้อ บ่ฉะนั้นแล้วหัวโปก สูตรแบบ ตำแบบจื่อสูตรบ่ได้ เผ็ดสุดๆ เลยอันนี้ ทั้งพริกแดง มาซูมเบิ่งดูพริกนั่นน่ะ แม่ ทั้งหมดพริกแดงพริกแห้งพี่น้อง อร่อยปากลำบากตูดมาเนี่ย ตำบักหุ่งเนี่ย ปลาแดก ปลาแดกตำให้มาแต่เฮือนเด้อ ใส่จักหน่อยก่อน ย่านมันเค็ม เพราะว่าบักหุ่งเฮามีหลายพี่น้อง แต่ว่าก็เผื่อข้าวปุ้นนำเด้ เฮามีข้าวปุ้นนำ แกงข้าวปุ้นจักหน่อย
ใส่หมักนาวเด้อพี่น้อง แดงจึ่งครึ่ง หมากหุ่ง หมากหุ่งห้าบ่หลายเด้อ สะแหละอันหน่วยน้อยตะกี้บ่ขอนำใหญ่เข็ม คิดว่าสิบ่มีหลายคนกินนำหั้นแหละ ทีมงานเฮามา มาทางพี้ แล้วเฮามีข้าวปุ้นหลายอยู่เนาะ เรื่องเผ็ดแน่นอน เรื่องนัวก็สุดๆ นัวแบบบ่มีหม่องติ <laughs> ห้ามใช้สูตรนะ แดงคักแฮงเลยพี่น้อง อร่อยปากลำบากตูดงานนี้ กระเพาะถามหาแน่นอน บ่ต้องห่วง ตำกินกับซุมแม่เฒ่าอีคิวเนาะ ให้มันอันนี้เนาะ ซิม จะไปได้อีกก้อนเพื่อกระปุ้น โอ้ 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 โคกความบ่ได้กินละ เรียบร้อย จัดกระโตกันเด้อพี่น้องไป ขอจัดกระโตก่อนนะ กระโต อันนี้เป็นซุป เกือบไม่ได้กิน อันนี้เป็นผักกาดจองเด้อพี่น้อง โดย กินตำบักหุ่งนะจ๊ะ กินผักกาดจองได้มื้อนี้
มาอยู่นั่น
ซื้อแล้ววะ ซื้อแล้วเว้ย กระปุ้น เมื่อกระปุ้นเอาก่อนเลยจังสองตำบักหุ่ง กระปุ้นซื้อซอยแม่ใหญ่เข็มพี่น้อง ไปกินเห็ดกระปุ้นละ มันไม่เห็นกระปุ้นก็เลยสลัดก็เลยซื้อ 2 โลนะ หลายเติบเนาะ หลายเติบแหละ แต่อย่างนั้นหลายคนกิน กระปุ้นก็สดมาได้เนาะ หลายเติบละ ออกไปหนึ่งก่อน กินอยู่นอกไอ้จ้า อร่อยปากลำบากสูเลยงานนี้ บ่ต้องห่วง ว่าน้ำเป็นตัว นี่ ผักแกงมีแต่อันนี้เด้อพี่น้อง กันจอง เสียงขูดโคก เรียบร้อย อันนี้เบิ่งสีเลย ผักอีก ผักแค่ไหน ผักน้ำ โอ้ มีลวกผักน้ำพอ นี่ ไปกินอยู่นอกเนาะไปเนี่ย
พอดีแล้ว
ทีมงานแม่ลูกอ่อน
ทีมงานแม่ลูกอ่อนมา
แอดดี้ อีคิว จัมโบ้ ไอ้จาม โอ้ จัมโบ้ สองจำหมดได้หมดเลยนะ หัวส้นกันเลยวันนี้
แปลงได้แล้วบ่
เผ็ดนะ เรื่องนัวบ่ต้องว่าไอ้จามว่า
มันแปลง
ไปเบิ่งโลดในคลิปแต่ตอนใส่แป้งนัว เป็นได้กินผักกันจอง แซ่บบ่
แซ่บเด้อ
กินบ่ ลวก
ตายอยู่หรอกจ้อง
ตาย มันเจ็บปากนั่นแหละ หมักได้หน่อยนะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
พี่โดดไปเก็บบ่ บ่มีน้ำถึงลงเนี่ย
ลุยลุยลุย
ครับ
ใส่ซุ่มใส่สวย ใส่สวยกินตาม
อ่ะ
กินตามมาเด้อ
เบิ่งหมดหมดหมด
มาเด้อมาเด้อ
มามากินตำให้แม่มาแม่
สองแม่ลูกผู้ใส่เสื้อแพ็คคู่เถอะวะ
โอ้แซ่บเลยเด็กมันสืบซื้อมาก่อนเลย นี่
ลุย นะครับ
เมื่อไหร่ที่พอไปครับประกันเจอคู่ละล้าน
มันคมได้ตาย
ผมอ่ะ
นะคนนี้
มันออกคมในเดียว
จะบอกมันจะขายพี่เมีย
แต่ว่ายามลองเบิ่ง
อ่านว่าสิถึงแล้วมื้อแรกน่ะ
คมในเดียว
บอก
อ่านว่าสิถึงแล้ว
เออลวกสู้โผนหรอบ่คม
กินแม่เนาะไปท่านแล้วบ่ครับ
กินรส
เลยกี่เคป
เอาแม่ค่ะ
ผู้หา
กินรสกินรส
บนละบ่
อ่ะ
ขายหาเลย
ใส่ทั้งหมดพริกแห้งทั้งหมดพริกแดง
เอาไปเนี่ย คำเจาะ
น้อยแค่นี้นะ
บอกว่าคำเจาะ
เยอะชอบเคฟบอกว่าให้เรืออำหมากยายเยอะอำหมากมันถึงแล้วเหรอเนาะ
ตามตรงมา
ดกๆนั่นเฮือนเรานะบอกเราว่าบัดยาชิมาคออีก
ขอบอกรู้สึกค่ะ
คอละให้ น่าให้เอาอยู่
เบียร์
มาเด้อ จัมโบ้ เฮ็ดแม่ลูกอ่อน
หน่อยใจแล้ว
จวดพี่น้อง
มีแต่แม่
อบ
จวด
ลูกอ่อนนะคุณนี่
เพื่อบ่ก็อบนะ
ยิงบ่อย
เพื่อสีสังวร
ชี้แหล้ว
แหล่
อีแหละ
มันก็จะแสบเลยที่ตา
เกิดเกตอึ่ง
ยกแม่ ยกยกเฮ็ดเด้อ
อืม
กูก็ขักแทงตาย
อย่าตัว
เฮ้ย
เลี้ยงเดียวเดี๋ยวนะ
ตายว่าหน่อยหัวคนเด้อ
ย่อยยังนะ
เนี่ยมันแหนมนั่นน่ะ
เราปุ่นนะตายจะบาตาย
ขี่ซบน่ะ
อืม
น่ะมันอยู่มา
เด้อหัวสวนเหมือน
มาเด้อพี่น้องอ้าวอ้าว
ตุ่มเอาไปกัน
ฉันเห็นตับโอ้โห
บ่เอาปีกไก่ ฮะ เบียร์ปีกไก่เอาเนี่ย
ปีกไก่
ปีกไก่เลยพี่น้อง หัว หัวไอ้ตีหัว
จะหัวเพียงเป็นยาก
ไปเลย ไก่เลย
ปีกไก่
แม่พี่ยังเห็นนะ
โอ้ยสอนแล้วนะ
หลายอย่างกินมาได้ลูก
กินบะ
มันเผ็ด เผ็ด ไอ้ดิไอ้ดิไอ้ดิ
มาเด้อพี่น้อง
อะไรตัวหน้าปากนะ
หัว
เบิ่งทานังเนาะแสบว่าแสบ
ใส่แว่นตาเลยใส่แว่นตาด้วย
น่ะเอาไรตายเอ้ย
ใส่แว่นตาแล้วเต้นด้วย
เฮ้ย
อืม
อย่าผิดกัน
เจ๊ง
ว่า เรียกแต่กระปุนเด้อมามัน ผักน้ำกับมี่ผักการจองกับมี่
มันดูกัน
เป็นได้ได้กะลิ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพชรอยู่
พูดดีพูดดี
แซ่บแซ่บ
พอดีบ่เพชรปันได้ตามให้มาปอนกินเทื่อน่ะ
อ๋อแบบนี้
ปอนว่าพอดีบ่เพชรปันได้น้ำตาย่อยกินมาได้กัน
ใจเขาจะปางเลยจ้ะ
ก่อนเห็นคลิปนี่คือจะตลกดิเพิ่นเนาะคือจะมาเอาอยู่แบบเบิ่ง
มาเด้อ ไปกรุงเทพอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
มันไปแล้วบะ
ไปแล้ว
จนสิมาแต่ไปก็ได้
ไปเมื่อฮะไป
เอาตัวลงเหมือนเมื่อจ้ะ
ทุกคนไปเมื่อไหร่กับ
ป้าพี่น้อง
เจ้านายจันมาไปหอกรุงเทพแล้วโทรมา
เกี่ยงตำบักหุ่งเลือดแต่กระปุนเนาะ
ปอนคือบ่มีพ่อมีแม่
ผมเมื่อบะจักเถื่อเนาะติดบันหวยเลยอินฟอน
คนเหือ
บางคนพี่น้องเอ้ยบางคนเห็นลางเบียร์ทั้งร้านคือว่าซุปสแลกินโมแมนในหานก็เจ้าคายอันนั้นนะ หานขาเนาะทางหนานะเฮือนไก่หานขา ก็เจ้าซื้อมาขาย
แม่นแล้ววะ แอนดี้ เอาแว่นตามาใส่ลูกๆ แว่นตามาใส่ แล้วก็เต้นโคตรซิ่ง
เฮ้ย จำมากันจ้องกันจ้อง
เบิ่งท่านั่งแม่
พอตัวอย่างนำแล้วตำ มัก เอาแว่นตามาใส่ไวๆ แว่นตามาใส่ไวๆ <laughs> สอแม่มันกินนะ พี่น้อง มือสภาพนะ ซะแหละ เผ็ดแฮงเนาะ เบิดแล้วเหลือแต่ข้าวปุ้นน้อยเดียวเนาะพี่น้อง ซื้อมาตำซุมกินกันหลายคนแบบนี้นะ มันจั่งแซ่บ แต่กี้ว่าสิตำอยู่เฮือนเนาะ มีอยู่สองสามคนเนาะ ซุมแม่ใหญ่ ซุมเพิ่นก็บ่กินนำเนาะ มันเผ็ด ก็เลยเอามาตำอยู่พี้เนาะ ลวกแล้ว โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซะแหละสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้ก็งานตำเนาะ โดนแล้วเฮาบ่ได้ตำ <laughs> เฮาก็มาเข้าครัวตำอีกกับมื้อนี้เนาะ <laughs> มาลงคลิปโดนเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สวัสดี